ฮัลโหล สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Pokemon Go นะ ก็ ห่างหายไปเลย <laughs> ห่างหายไปนานเลยทีเดียวเชียวนะครับนะ ก็วันนี้ก็มาอยู่ในเกมโปเกมอนนะครับ 2021 ยังมีใครเล่นอยู่ไหมเนาะนะฮะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้ก็มาหาเพื่อนเล่นนะครับนะ ก็เพื่อนผมก็ยังน้อยอยู่นะ ก็ตอนนี้อยากหาเพื่อนนะครับผม ตอนนี้มีเพื่อน 59 คนแล้วนะครับ ก็นี่นะครับสำหรับคนที่อยากจะ หาคนส่งบอลหรือ หาคนชวนตีบอสนะครับก็ แอดผมมาได้หรือสแกน QR code มาได้นะครับ ผมก็จะ ชวนตีบอสทุกวันเลยนะครับผมนะ ก็สำหรับคนที่แอดมาก็ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ก็ผมจะ ส่งของขวัญแล้วก็ ชวนตีบอสทุกๆวันเลยนะครับสำหรับคนที่อยาก มีเพื่อนนะครับผมนะ ก็แอดกันมาได้นะครับ ก็สำหรับคนที่อยากแอดเพื่อนเยอะๆนะครับ ผมมี เว็บมาแนะนำนะครับ ก็ เข้า Google ไปเลย เป็นแอปสำหรับเป็นเว็บสำหรับหาเพื่อนโปเกมอนโกนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้ลิงก์นะครับผม ก็นี่นะ ก็ในนี้มีคนทั้งหมดอยู่ น่าจะ160 คนนะครับ นี่นะ นี่เลื่อนตั้งแต่ ไปแอดมาตั้งแต่คนสุดท้ายเลยก็ได้นะครับ ก็จะมีเยอะแยะเลยนะครับ ขอมาทิ้ง ID ไว้ ทุกคนก็สามารถเอามาทิ้งไว้ได้นะครับ นี่ก็จะมี ID เยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับ คนที่เล่นโปเกมอนนะครับผม ใหม่ๆเลยนะครับ นี่ครับ20 สิงหา 2064 2564 นะครับ ก็ไม่นานนี่เองนะ ก็เขาก็มาทิ้งไว้นะให้แอดไปกันด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากมีเพื่อนเยอะๆ ถ้าแอดครบหมดนี่ก็น่าจะได้เป็นร้อยนะครับ แต่ผมก็ขี้เกียจแล้วนะครับ ได้แค่ 50 คนเอง นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายจริงๆวันนี้ มาหาเพื่อนเล่นนะ อะไรทำไมช้าจัง มี ผมก็ส่งของขวัญให้ครบทุกคนแล้วนะครับวันนี้ ดู ส่งครบทุกคนจริงๆนะครับ ก็ใครอยากมีคนส่งของขวัญให้ทุกวันก็ แอดกันมาได้นะครับ เลื่อนไปดู QR code ที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับผม แล้วผมก็จะทิ้ง ID ไว้ที่คอมเมนต์นะครับ สำหรับคนที่ อยากจะ มาเป็นเพื่อนกันนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ก็ใส่โค้ดนี้ด้วยนะครับ นี่ครับผมจะทิ้งโค้ดไว้ให้ ที่คอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับ คนที่กรอกโค้ดนี้ก็จะได้นี่เลยเยอะแยะมากมาย เป็นไอเทมนะครับ ถ้าเข้าสู่ระบบโปเกมอน ก็จะได้50 50มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ Stardust นะครับ แล้วก็ถ้าทำเสร็จหมดนี่ก็จะได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ พวกโปเกมอน rare ๆนะฮะ ที่ฟักไข่หินเมกานะครับผม ก็ได้เยอะเลยนะครับสำหรับคนที่กรอกโค้ดนี้นะครับผม ต้องเป็นผู้เล่นใหม่เท่านั้นนะครับถึงจะกรอกโค้ดได้นะครับ บอสตอนนี้บอสก็กำลังจะเกิดแล้วนะฮะ ผมรอตีบอสตัวนี้อยู่นะครับจะตีบอสให้ดูด้วยสักตัวแล้วกันนะ เป็นตัวไหนไม่รู้นะครับเป็นโปเกมอนในตำนานแล้วครับอีก20นาที มันถึงจะเกิดนะ ก็รอนะครับใช้บัตรตีระยะไกลเอานะครับผมไม่เดินไปหรอกนะ เดี๋ยวโควิดติดเอานะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ก็บัตรระยะไกลหาได้ที่ไหนก็หาได้จาก นี่แหละฮะการซื้อ มันเก็บได้5ใบนะครับถ้าซื้อแบบ3ใบ2ครั้งมันก็จะหายไปใบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นไม่แนะนำนะครับ แนะนำให้ซื้อครั้งหนึ่งคูณ3แล้วก็เอาไปใช้ใบหนึ่งก่อนแล้วก็ค่อยกลับมาซื้ออีกนะครับ มันเก็บได้5ใบนะครับ ใบนี้ได้จากการซื้อแล้วก็เป็นกล่องอีเวนต์อยู่ตรงนี้นะครับนี่ที่มันว่างๆกล่องสุดท้ายเลยนะครับ อาทิตย์หนึ่งมันจะมาครั้งหนึ่งครับใช้1คอยในการซื้อนะฮะ เป็นบัตรตีระยะไกลนะครับ สำหรับสายฟรีก็ใช้แค่1บาทนะฮะ1คอยในการซื้อนะครับ ก็การหาคอยก็ไม่ยากนะครับการหาคอยก็ เป็นการ เติมซื้อ19บาทก็ได้นะครับได้100คอย หรือว่าจะเป็นการ วางโปเกมอนไว้ที่ยิมนะครับ ให้โปเกมอนของเรายืน เฝ้ายิมนะครับ ในเวลา8ชั่วโมงถ้ายืนครบ8ชั่วโมงก็จะสามารถ รับเหรียญ50คอยได้1ต่อวันนะครับสูงสุดได้แค่50คอยเท่านั้นนะครับ คุณจะวาง10ยิม20ยิมก็ช่างนะครับคุณสามารถรับสูงสุดได้แค่50คอยนะครับ แต่ข้อดีในการวางหลายยิมก็คือโปเกมอนไม่ต้องยืนนานนะครับยืนแค่ยิมละ1ชั่วโมง มันก็นับเป็น เวลา8ชั่วโมงแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องยืนยิมเดียว แต่ถ้ายืนยิมเดียวก็ต้องยืน8ชั่วโมงนะครับ ถ้ายืน4ยิมก็หารลงไปนะครับก็เอา4ไป หาร8นะครับก็จะได้2นั่นเองก็ต้องยืนยิมละ2ชั่วโมงนะครับผม ก็คงจะเข้าใจกันเนาะ เอาง่ายๆก็คือถ้ายืนยิมเดียวก็ต้องยืนนานๆนะครับ แต่ถ้ายืนหลายๆยิม มันก็จะ คละกันไปนะครับเมื่อกี้เพื่อนชวนตีบอสนะครับ นี่นะ เวลาใกล้จะถึงแล้วนะครับเดี๋ยว ถึงเวลาตีบอสผมก็จะมาตีให้ดูแล้วกันนะครับ5ดาวบอส5ดาวนะครับบอสตำนานนะ อะไรไม่พบสัญญาณ GPS อะไรเนี่ย ปล่อยมันไปแล้วกันนะครับมันก็รวนๆแบบนี้แหละ เจอกันใหม่ตอนบอสเกิดนะครับ ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ดูซิเวลาบอสกำลังจะเกิดนะฮะ อีก2นาทีนะครับผม ก็เข้ามารอกันในเกมเลยนะครับ นี่ อีก1นาทีครึ่งไม่รู้จะเป็นตัวอะไรนะ ก็เข้ามาจับม่อนรอนะครับผม ก็เกิดเยอะแยะมากมายเลย จับหมดแล้วฮะ ตัวไหน เกิด ก็จับเล่นไปงั้นแหละครับ เพื่อEXP นะครับผมจะได้อัพไวๆ เอ้า ตัวหนอนโง่ๆนี่ก็ยังหลุดเนาะ จับวนๆไปรอบอสเกิดนะครับ ผมก็เวล27เองนะ ไม่ได้ หมดอะไรนะ ก็สามารถมาเพิ่มเพื่อนเป็นเพื่อนกันได้นะครับ เติบโตไปด้วยกันนะ ชึบ โยนเล่นไปนะครับ บอสก็จะเกิดแล้วแหละ จะมีสักตัว2ตัวนะ จับตัวหนอน ไว้อีโวเล่นนะครับ บีเดน ปกติแล้วจับโปเกมอนนี่ต้องโยนสับปะรดใส่ด้วยนะครับ แต่ตัวนี้ผมไม่โยนหรอก มันไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น ชึบ อ่าฮะ เกิดแล้ว โป๊ะ ดูสิตัวอะไร โอ้โห ตัวนี้อีกแล้วนะ ผมจับไม่เคยได้เลยทีเดียว ก็ใช้บัตรตีระยะไกลไปนะครับ ก็เข้ามารอในห้อง โปเกมอนแนะนำนี่จะเป็น โปเกมอนที่ เขาแนะนำมานะครับว่ามัน ชนะทางบอสตัวนี้นะครับ แต่ผมก็จะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ เอาไคริวลงไปตัวหนึ่ง ฮะ ดูที่จะมีใครมาไหม ตีคนเดียวไม่ไหวนะครับ ตีคนเดียวไม่ไหว ก็จะเชิญเพื่อนนะฮะ ก็ใครออนอยู่ก็จะเชิญนะครับ คนนี้เพื่อนผมเองก็เชิญมา ชึบ รอคนเข้ามาตีช่วยนะครับ ถ้าไม่มีคนเข้ามามันก็จะ กดออกเลยนะครับ ดูสิว่าจะมีใครเข้ามาไหม ตอนนี้มีผมคนเดียวนะ ยังไม่มีใครเข้ามาเลยนะครับ ไม่มีใครมาเลยนะครับ ก็กดออกไปใหม่นะ บัตรไม่เสียนะครับ ถ้าเรายังไม่เริ่มตีบัตรจะไม่เสียนะครับ ก็ยังไม่มีคนเข้ามาตีเลยนะ คนไปไหนกันหมดเนาะ รอคนเข้ามาก่อน อ๋อ ตัวนี้ ปกติแล้วน่าจะมีคนมาตีเยอะอยู่นะครับ 2 คนแล้ว ไม่ไหวนะครับ อย่างน้อยต้อง10คนขึ้นนะครับ บอส CP ขนาดนี้ ก็เชิญเพื่อนไปใหม่นะครับ ใครออนอยู่ก็เชิญ เชิญนะครับ เชิญ 3 คนนี้ไม่ไหวนะครับ 4 คนแล้วนะ โห เวล 40 โอ้โห เวล 50 โอ้โห สุดยอด อันนี้โหดมากเลยนะฮะ อันนี้ 4-5 คนน่าจะไหวแล้วนะครับ เวลขนาดนี้ เพื่อนผมเข้ามาแล้วนะครับ <laughs> เวล 30 ก็คนที่ผมเชิญมานะครับ ไหวนะฮะ 7 คนนี้ไหวแล้วนะครับ ดูจากเลเวล 40-50 นี่หมูหมูเลยนะฮะ หมูมาก หมูมาก บอกเลย เวลขนาดนี้นะ ยังไงก็ไหวนะครับ 5 4 3 2 1 เริ่มได้ ดูกัน ตีบอสไม่ใช่ปัญหานะครับ ปัญหาคือการจับบอสนะ ว่าจะจับมันได้ไหมนะครับ ตีเข้าไป ไม่ค่อยได้ผลเลยอะไรเนี่ย หลบการโจมตี หลบ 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 skill มัน พอมันใช้ skill มันแล้วเราก็ยืนตีรัวๆเลยนะครับ มันใช้ ulti ไปแล้ว รู้สึกว่ามันจะใช้อีกแล้วก็หลบนะครับหลบหลบโดดหลบไปเรื่อยๆนะ มันใช้แล้วมันใช้แล้วหลบครับนี่ยังไง ทีมการหลบ โอ้ใช้รัวๆเลยโอ้โหอย่างนี้ก็ตายสิ ชึบชึบชึบ เปลี่ยนตัวโปเกมอนผมเปลี่ยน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 เร็วเปลี่ยนเร็ว หลบหลบหลบ ถ้าหลบได้นี่จะไม่ค่อยโดน damage นะ เนี่ยถ้าหลบไม่ได้จะโดนจังๆแบบนี้เลย เจ็บมากนะฮะถ้าแบบโดนจังๆ กระโดดหลบน้อยกระโดดหลบน้อยหลบได้ แป๊บเดียวครึ่งเลยฮะแป๊บเดียวครึ่งแล้วนะ เพราะว่าถือว่าทุกคนช่วยกันตีนะครับ ชึบชึบหลบหลบหลบไม่หลบหรอกอย่างนี้ยังไงก็ตายนะฮะถึงหลบได้ก็ตายอยู่ดี เกิดมาก็ เกือบครึ่งเลยนะ ไซดอนนะครับ ใช้อันติไป ครบ ตีเราไม่เข้านะครับเราธาตุดินนะครับ skill ของบอสตัวนี้จะเป็นธาตุเหล็กซะมากกว่า มันเป็นธาตุเหล็กนะครับ ก็จะตีเราไม่ค่อยเข้า แต่ถ้า ulti นี่ก็เจ็บอยู่นะ หลบได้นะครับ ตัวนี้จะแพ้ธาตุหินกับธาตุดินนะครับเพราะว่ามันเป็นธาตุไฟนะ ตีเข้าไปตีเข้าไปหลบหลบโอ้โหหลบไม่ได้ตายนะฮะ ถ้าหลบไม่ได้นี่ตายนะครับ หลบหลบเร็วหลบเร็วหลบเร็ว ใช้ skill ไป สายฟ้านะครับ หลบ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  สไลด์สไลด์สไลด์หลบหลบหลบอีกรอบหลบอีกรอบหลบได้ หลบง่ายนะครับหลบง่ายหลบง่ายๆ โอ้โหสวนกัน เรียบร้อยตายนะครับ มาดูกันสิว่าเราจะได้บอลกี่ลูกนะครับ ดูมันลดขนาดไปเหลือเท่าไหร่ โอ้โห 2,600 โอ้โหจับยากนะฮะจับยากมากอย่างเงี้ย ดูสิมันมีชื่อเราไหมก็ไม่น่าจะมีอยู่แล้วนะครับ ก็มีแต่เวลพวกเวลสูงๆนะครับได้บอลมา11ลูก ก็ถือว่าน้อยนะครับ ก็ใช้องุ่นทองคำของเราไป ก็แนะนำให้รอมันตีก่อนนะครับ ชึบ มันโดด ชึบ สุดยอด โยนได้สุดยอดนี้มีโอกาสที่จะได้สูงนะครับแต่มันก็หลุดอยู่ดี นี่นะมันกินหน่อยชึบ กระโดดนี้ไม่น่าจะหลบได้นะครับแต่ว่า ถ้ามันโจมตีนี้มันหลุดง่ายนะครับ ชึบ ไม่รู้จะได้ไหมนะบอล10ลูกนี้ หลุดนะครับ จับยากมากบอกเลยเนี่ยมันโจมตีละ สวย หลุดอีกแล้วนะครับ หลุดเก่งจังเลยนะมึงเนี่ยนะ ดวงนะฮะใช้ดวง 99% ในการจับบอส เป็นโปเกมอนในตำนานนะครับตัวนี้ บอลจะหมดแล้วนะครับ ชึบ ชึบ โอ้โห เรียบร้อยครับ ได้แล้วนะฮะ ก็มาดู CP กันนะครับ ได้ CP มาเท่าไหร่ ตัวนี้ผมไม่เคยจับได้เลย โอ้โห 2,600 นะครับ ก็มาดูสแต็ก ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ ก็3ดาวอยู่นะครับ อยู่ในระดับที่ดีนะครับผม ก็ไม่มีหลอดในหลอดหนึ่งเต็มเลยนะครับ น่าจะเป็น12 13 12 นะครับ ก็ผมน่าจะทายถูกนะครับ 12 13 12 นะครับผมประมาณนี้นะครับผม ถ้าไม่มั่นใจก็เข้าไปเช็คในนี้นะครับ เป็นโปเกมอนที่เอาไว้เช็ค IV นะครับผม โปเกมอนที่เอาไว้เช็ค ก็ เข้าไปนะครับ กดที่รูปภาพ ตรงซ้ายบนนะครับผมซ้ายขวา <laughs> ข้างบนขวานะครับ ก็กดรูปที่เราแคปมานะครับ นี่ไง 12 32 เห็นไหมครับ อ๋อ ไม่มีผิดนะครับผมCP สูงสุดอยู่ข้างล่างนะครับ นี่เป็น 4,200 นะครับ แล้วก็ HP สูงสุดของมันอยู่ที่ 171 นะครับผม นี่ ถ้าเราอัพขึ้นไปได้นะครับ ที่เลเวล 51 ก็จะเป็นเลเวลที่ตันแล้วนะครับ ใช้ candy 290 candy นะครับ ก็เยอะมากเลยนะครับผม สำหรับโปรแกรมนี้นะครับ ก็ไปโหลดกันได้ใน Play Store หรือ iOS นะครับ พิมพ์ไปชื่อข้างบนนี้เลยนะครับผม ตามนี้เลยนะครับ โปเกมอน เกนจินอะไรนี่แหละ ก็อย่าลืมแอดกันมาด้วยนะครับสำหรับคนที่อยาก ที่จะตีบอสนะครับ แต่ไม่อยู่ใกล้เสานะครับ ผมก็จะเชิญไปนะครับผม ไข่จะเกิดอีกแล้วนะครับ เยอะเลย แต่ว่าบัตรตีบอสผมหมดแล้วนะ ผมก็ไม่อยากจะซื้อนะครับ นี่เป็นภารกิจผมเสร็จนั่นเอง จับโปเกมอนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ กับเกมโปเกมอนโก ฝากแอดกันด้วยนะครับ ก็จะ ทิ้ง QR Code ไว้อีกรอบหนึ่งนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็เป็นโค้ดนะครับ อย่าลืมใส่กันด้วย นี่เป็น QR code ของผมนะครับ ก็สามารถแคปแล้วก็ไปสแกนกันได้ในเกมนะครับ สแกนก็ กดสแกน QR code ตรงนี้นะครับ ข้างๆรหัสนี่เห็นไหม ก็จะสแกนได้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีจ้า เจอกันใหม่นะครับ